อ้าวสวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะ <laughs> เมื่อไม่นานนี้ก็เจอกันอ่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งนี้ผมสั่งลำโพงนะ เป็นลำโพงที่เสียบกับโน้ตบุ๊กนะเป็นลำโพงตัวเล็กๆคล้ายๆดอกเห็ดนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเคยเห็น มันมานานแล้วแหละ product ตัวเนี้ยแต่ว่าคือผมที่ผมซื้อของเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนชอบซื้อของบ่อยนะแต่คือถ้าเรามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเราก็จะหาเพื่อที่มาตอบโจทย์ตัวเราเองใช่ไหมคือผมเปิดโน้ตบุ๊กหรือเล่นคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฟังเพลง แล้วเสียงมันเบาไปเสียงมันไม่ดังคือจริงๆลำโพงตัวใหญ่ผมมีคือจะเปิดไปก็เดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นนะแต่อยากแค่ให้มันดังกว่านี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมผมก็เลยทำการสั่งมานะ เป็น ลำโพงดอกเห็ดนะครับมันเป็นรูปดอกเห็ดนะเดี๋ยวเรามาแกะกันวันนี้เพิ่งได้เลยเพิ่งจะได้วันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะผมสั่งตั้งแต่วันไหนนะคุณผู้ชมผมสั่งตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมนะครับก็รอสินค้าประมาณ1อาทิตย์ผมสั่งวันที่ 23 วันจันทร์อาทิตย์ที่แล้ว ก็ถึงวันนี้วันอังคารวันที่ 31 สิงหานะครับผมราคาก็ ตกชิ้นละ259 บาทเราไม่รีรอเราไปแกะกันเลยดีกว่า มาครับ ผมสั่งมา2ตัวนะเผื่อพัง อันนี้จากประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมรวมเบ็ดเสร็จ2ตัวเนี่ย534 บาทรอสินค้า1อาทิตย์ ในไทยก็มีคนไทยมานำมาขายแล้วแต่ว่าผมอยากลองของจีนเฉยๆ ถูกจากจีนเนี่ยถูกกว่ากัน5 บาท 6 บาทครับผม แต่ถ้าใครรีบนะแนะนำให้สั่งในไทยเลยนี่ครับก็ห่อมาประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตตัด เป็นลำโพงดอกเห็ดนะคุณผู้ชมต่อออกมาเนี่ยเหมือนเห็ดเลยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนี่มันมี2ตัวผมมั่นใจว่าในไทยมีแล้วแต่ช่วงนี้ในห้างอะไรห้างสรรพสินค้าช่วงนี้ปิดหมดนะครับนี่ครับ นี่ จะเป็นรูปดอกเห็ดนะคุณผู้ชมเห็นปะเห็นไหม2ตัวนะครับคุณผู้ชมผมสั่งสีฟ้ามา2ชิ้นนะผมมันมี2สีสีฟ้ากับสีส้มครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ผมได้ในราคา534 บาท ส่วนลดติดตามร้านค้าแล้วก็ส่วนลดที่ผมสะสมคอยนี่ครับ โอ้โหน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมาทำการฟังเสียงกันนะคุณผู้ชม นี่ครับเห็นไหมลักษณะดอกเห็ด ด้านนี้ก็เป็นภาษาจีนเนาะ ถอดได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองถอดดู อ่ะถอดได้นะครับด้านนี้เหมือนเป็นหัวอย่างนี้นะเหมือนตัวไอเสียบรุ่นมือถือ Android นะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน นี่ครับแล้วก็ฝั่งนี้ USB 1ตัวนะคุณผู้ชม ตั้งเนี่ยคว่ำนี้ก่อนแล้วก็อีกตัวก็เหมือนกันเป็นสีฟ้าเหมือนกันครับคุณผู้ชม วิธีใช้ผมว่าน่าจะเสียบไปเลยเดี๋ยวเรามาเสียบทีละตัวดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ แบบนี้นะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย แล้วเราก็เสียบไปเลยคุณผู้ชมเสียบเหมือน USB นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะว่าเสียงจะกระหึ่มแค่ไหนเราสามารถงอได้นะคุณผู้ชม เรางอได้นะครับ เนี่ยเสียงมันก็จะเข้า งอได้ครับคุณผู้ชม เหมือนดอกเห็ดไหม เหมือนเห็ดงอกออกมาไหมคุณผู้ชมลอง
จะเห็นว่าแม้ชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ยความดื้อดึงของนัปปะก็ยังคล้ายๆราดิชอยู่ดีนะครับ
ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมดูไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราลองเสียบ2ตัวได้ไหม เสียบ2ตัวเลยเนี่ยคุณผู้ชม2ตัวนะครับคุณผู้ชมดู เดี๋ยวผมลองเสียบฝั่งนู้นดีกว่าเพื่อแยกเสียงเนาะ
แค้นเบจิต้ามากกว่าฟรีเซอร์ ยังบอกอีกว่าหลังจัดการไอ้ตัวโคลนได้แล้วเนี่ยต่อไปคือแกเบจิต้า ฉันรู้ตั้งนานแล้วนัปปะ
อ๋อเสียบ 2 ตัวดังตัวเดียวนะครับคุณผู้ชม
แล้วนัปปะก็เจ็บใจนะฮะที่พูดว่า
เสียบ 2อันยังไงก็ดังอันเดียวนะครับก็สรุปได้ว่านะครับคุณผู้ชมเหมือนเขาเขียนมาว่าตัวเลือกนะครับตัวเลือกซื้อเนี่ย
ว่า
คือมันมี บลูทูธแล้วก็ไม่มีบลูทูธนะปรากฏว่า มันก็ต่อบลูทูธไม่ได้และถ้าคุณผู้ชมซื้อ2ตัวเนี่ยเสียบ โน้ตบุ๊กหรือมือถือเนี่ย เสียบอย่างเงี้ย เสียบได้แค่อันนะต่อ1ชิ้นนะ1ชิ้นก็ดัง1ชิ้นถ้าเสียบ2อันดังแค่1ชิ้นนะครับแนะนำว่าให้ซื้อชิ้นเดียวพอแต่ผมซื้อมา2อันเพราะว่าผมสั่งจากจีนเนาะสั่งไปตั้งไกลแล้ว เสียค่าขนส่งแล้วผมก็เลยสั่ง2อันอีกอันอาจจะให้ พี่ๆน้องๆคนในครอบครัวก็ได้นะครับคุณผู้ชม เสียงก็ดังพอสมควรไม่ดังมากสำหรับคนที่อยากจะเปิดเพลงดังๆอ่ะผมไม่แนะนำนะรุ่นเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยสำหรับ มันเหมือนเพิ่มระดับความดัง ของโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะลด การใช้งานลำโพงของโน้ตบุ๊กนะ ผมคิดแค่นี้ผมไม่ได้คิดว่าจะเอาให้ดังให้แบบสนั่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเอามาแค่ดังกว่าโน้ตบุ๊กพอแล้วก็ให้อยากให้ลำโพงโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่มีการ ใช้งานมากเกินไปเนาะผมก็เลยเลือกที่จะซื้ออันนี้มาก็เสียงก็ดังแบบพอดีนะครับผมถ้าว่าเต็ม10ผมอันเนี้ย ผมให้8เลยอะผมให้8เลยราคาก็ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมรอของจากจีน1อาทิตย์หรือคุณผู้ชมสะดวกหรือรีบสั่งในไทยก็ได้ครับผมราคาไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้จากจีนเนี่ยก็รอ1อาทิตย์นะถือว่าไม่นานสำหรับผมอ่ะ จ่ายไป534บาทนะครับ ตกแล้วตัวละ260บาทตัวนี้ ครับผม ก็น่ารักดีถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักดียี่ห้อเนี่ยเหมือนเขาเขียนว่าเสี่ยวหมีนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแต่แบรนด์เนี่ยคือผมก็ มันเป็นรุ่น M83 นะครับคุณผู้ชม มี2สีให้เลือกสีส้มกับสีฟ้านะครับ ก็ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบหรือถูกใจนะหาสั่งซื้อได้ตาม Lazada และก็ Shopee สำคัญครับที่สำคัญคือคุณผู้ชมเนี่ยต้องเก็บ ส่วนลดนะแล้วก็สะสมเหรียญนะถ้าอยากได้ให้ถูกเยอะๆนะครับแนะนำให้เก็บทุกๆวันครับอย่าพลาดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกัน ในการรีวิวสินค้าครั้งต่อไปผมเป็น user คุณก็เป็น user เหมือนกันถ้าคุณอยากดูการรีวิวแบบ แบบจากผู้ใช้จริงๆนะครับ รับชมจากช่องผมได้เลยนะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวครั้งต่อไป เจอกันครับกับการรีวิวครั้งหน้า มาดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรกันต่อไป